อ้อมผมก็เท่
จนจนอ้อมจนอ้อมหมดแล้ว
มาหอดของเก่า
เออ
ปัดโท
เอาอันนี้ใช้ดึงอันนี้เอาเอาไป
ไปเรื่อยเจ้าไป ไปวันนี้ไทยไทยเออ
ดึงดึงเออดึงให้แห้ง
เอาแม่ เอาแล้ว
นี่ก็คือแต่กินเขาด้วย โอ้เห็นย่านออกย่านออก
วันนี้เรามารับกองกิ่งนะครับกองเสง ที่ บ้านคนคุณลุงนวลนะครับที่เราสั่งทำเอาไว้ ก็ได้ขอให้คุณตาสอนวิธี เขาเอื้นอย่างกับภาษาไทย
ตึงหนังกอง
ตึงหนังกองเข่งหนากอง นะครับ
เข่งเข่งเข่งของเข่งหน้าของ
ให้ด้วยเพราะว่าเผื่อตีไปตีมามันยานยานเหมือนของวัดนะครับ เราก็จะได้
คืออะไรอะไร
เราก็จะได้ ตึงหนังกองเข่งหนากอง
รู้แล้วว่าอ้ำ
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกสองอัน
เอาดึง เอาหมุนหมุนกองไปให้มันเครื่องให้มันเสื่องกับมันจะแห้ง เออให้มันอยู่ในนี่ในระดับนี่หมุนให้คนนึง
เอาไป เสียงเปลี่ยนแล้วคักบาดนี้นี่
มันจักกิโลจากบ้านเรามาเนี่ย
เกือบสองร้อย
ร้อยเกือบสองร้อยบอก
เกือบสองร้อยมั้งครับ
ไปกับสองร้อยสามร้อย
เออ
แต่บ้านผมมาสกลกับหกสิบแล้วครับ
ดึงทำ
ตานวล
ทำมันสั่นกว่าเขาเนี่ยมันต้องยาวกว่าเขาเนี่ย
ตานวลนี่คุดกองนี่มาแต่อายุได้เท่าใดครับ
ก็ก็เห็นตะกี้คนยังน้อยเขาบวชอยู่ในวัดประเทศตะกี้เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ประเทศ
เจ๊เจ๊ไอ้ซอย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้มาหาพื้นภูเฮ็ดอยู่ว่างนี่นะสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สองนี่แหละ
จะ
มาพื้นภูเฮ็ด
เป็นเศร้าปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ ตะกี้ก็เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดแต่เขา
ปีนึงนี่ ประมาณจักหน่วยครับเอ็ดเอ็ดกองนี่กะให้ผมในปั๊มปีนึงนี่เอ็ดประมาณจักหน่วย
โอ้แล้วจะผู้สร้าง
แล้วแต่ผู้สร้าง
สร้างก็ได้หลายหน่วยอยู่แต่ละปี
เกี่ยวทุกปีนะ
เกี่ยวเออเกี่ยว เออเกี่ยวก็ได้หมุนเออ
ดึง
เออ
เออโอ้
เกี่ยวปั๊บเกี่ยวกับมันติดนะครับ
มันมาดังแป้งแป้งเลย
ว่าบอกว่าแล้วคือ
จบแล้วบอกเลย อันนี้ไม่จบเจียแป้งแป้ง หมุนอีก
เดี๋ยวหัวจะฟังมุน งานออกละ
งาน
เออ
ได้งานก็มีปัญญา
กองอันนี้มีงาน
ตีแข่งกันนะครับ
เออ
เดี๋ยวกองพี่ เอาพี่
ไปแข่งกาฬสินธุ์ทุกวันที่ห้าของคุณเดือนกุมภา
ครับ
ที่กาฬสินธุ์อยู่ร่องคำอำเภอร่องคำ
อืม
ตายครับมันแดง
ทำแม่กองใหญ่กว่านี้บ่แม่นกองน้อยอย่างนี้
อืม
กองใหญ่ค่อยค่อยขายหมดแหละ
โอ้เฮ็ดตัวใหญ่เลยไปตี
กองใหญ่อยู่ อากาศอำนวย
ครับ
ไปยืมเพิ่นไปตี
จะเสียงานนะพ้นสัญญาณนะเหงื่อออกซาด
เออ เออเอาให้เขาส่งตัวสักก้อน
สอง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 เดี๋ยวต้องสองตัวสุดท้าย
มันคืนคืนหลาย
ไป
อย่าไปตัดได้นี่ขั้น
อย่าไปตัด
โอ้โหตัดได้ครับไว้นั่นละ
ขั้นขั้นเอาไว้ขั้นขั้นบุจักอันให้มีส้นก็เอา
เอาเกี่ยวเกี่ยวสอดไว้
ซอด ซอดซอดทน ยาวขึ้น
อ๋อครับครับ
ซอด
ครับไม่ครับนะ อันดูกี่ท่าเนี่ย
ว่าให้หลาย
อย่าอ่านโอเค
ต้องเอาคู่นี้
เอาเอาคู่นี้อย่าอ่านโอเคเอาเอาคู่นี้จะเกี่ยวกัน
ครับ เอาตัวได้เกี่ยวตีเกี่ยวไม่น้ำผมเกี่ยว
แล้วสองคนมา
สองคน
บอ สองคนเอาเอาถือไว้มาเจ้ามาทางพี่นั่งเก้าอี้พี่ เจ้าละไม้ดำแดงมันนี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวกัน
โอ้
เอาตัวนี้เน็บตัวนี้
เน็บขึ้น
เออ เน็บเอาเอาตัวนั้นซอดเขาซอดเขาไปใกล้ๆพี่ไม้ตัวนี้เออเออเดี๋ยวพาวเดี๋ยวพาว พอถึงดึงออก ซ้อนตัวนี้ ให้ให้เพื่อนนั้นงัดมันเอางัดขึ้นบัดนี้
นั่นสิบ่ครับ
เออ งัดขึ้นเออ
อึ๊บ
วันนี้เจ้าก็
โอ้วัด
งัดตัวนี้อีกเอาออกวันนี้เอาออกเออหมุนเอาสักสามสี่รอบ
หมุนไปเรื่อยๆสนอก โอ้
รอบหนึ่งแล้ว
นั่นสิบ่ครับ
เออจะเผาจะเผา
ยกขึ้นที่นี่
ยกขึ้น อ๋อหมุนอีก
ซื้อ
สองรอบ
ถ่ายรูปบอกครับผม